โอ๊ยคนอะไรความดันเป็นเลขเก้าหมดเลยเนี่ยเครื่องเสียแน่ๆ
เครื่องวัดความดันจัดเป็นเครื่องมือแพทย์ที่ต้องผ่านการขึ้นทะเบียนกับอย.ไทยแม่ได้เช็คเลขทะเบียนอย.เครื่องมือแพทย์ก่อนที่จะสั่งซื้อหรือเปล่า
ต้องเช็คด้วยเหรอคืออะไรยังไงอ่ะ
แม่สั่งอะไรมา
เครื่องวัดความดัน
เครื่องวัดความดันสั่งออนไลน์ได้ด้วยเหรอเท่าไหร่เนี่ย
สั่งได้สิ
อ่าไหนไหนแกะดูหน่อยซิเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวลองดูนะ เครื่องเสียหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันขึ้นเลขเก้าหมดเลยอ่ะ
แม่ไม่สบายหรือเปล่าไหนแม่ลองวัดอีกทีได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวลองใหม่ โอ๊ยคนอะไรความดันเป็นเลขเก้าหมดเลยเนี่ยเครื่องเสียแน่ๆ
เครื่องวัดความดันจัดเป็นเครื่องมือแพทย์ที่ต้องผ่านการขึ้นทะเบียนกับอย.ไทยแม่ได้เช็คเลขทะเบียนอย.เครื่องมือแพทย์ก่อนที่จะสั่งซื้อหรือเปล่า
ต้องเช็คด้วยเหรอคืออะไรยังไงอ่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะสั่งของออนไลน์แต่เราก็สามารถเช็คเลขทะเบียนอย.เครื่องมือแพทย์สิบสองหลักได้นะแม่นอกจากรายละเอียดสินค้าแล้วก่อนกดตะกร้าต้องมองหาเลขทะเบียนอย.เครื่องมือแพทย์สิบสองหลักก่อนถ้าหากไม่มีต้องเอ๊ะก่อนเลยว่านี่อาจจะเป็นสินค้าไม่ได้มาตรฐานและการโพสต์โฆษณาเครื่องมือแพทย์ออนไลน์ต้องขออนุญาตโฆษณาเครื่องมือแพทย์ก่อนทุกครั้งเครื่องมือแพทย์ที่ขออนุญาตโฆษณาแล้วต้องมีเลขที่โฆษณาที่เรียกว่าคอพเพื่อให้มั่นใจว่าเครื่องมือแพทย์นั้นไม่ได้โฆษณาเกินจริงหากมีหมายเลขทะเบียนอย.เครื่องมือแพทย์สิบสองหลักก็สามารถนำหมายเลขเหล่านั้นมาตรวจสอบได้บนเว็บไซต์ของอย.โดยการตรวจหมายเลขทะเบียนอย.เครื่องมือแพทย์เมื่อเข้าเว็บไซต์แล้วให้พิมพ์หมายเลขสิบสองหลักติ๊กเลือกประเภทผลิตภัณฑ์สุขภาพเครื่องมือแพทย์และกดค้นหาเพื่อตรวจสอบ ถ้าเลขทะเบียนอย.เครื่องมือแพทย์ถูกต้องค่อยกดสั่งซื้อแต่หากไม่มีเลขทะเบียนอย.เครื่องมือแพทย์สิบสองหลักหรือเมื่อตรวจสอบในเว็บไซต์แล้วไม่พบเลขทะเบียนห้ามซื้อเด็ดขาดเพราะเครื่องมือแพทย์ที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับอย.ไทยเสี่ยงให้ผลไม่แม่นยำอันตราย
โหรู้เยอะนะเราเนี่ย คราวหน้านะแม่จะเช็คก่อนช็อปแต่ก่อนอื่นตอนนี้แม่ขอเอาข้อมูลดีๆไปแชร์กันเพื่อนๆก่อนนะ
ได้ครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบนะครับอยากจะให้ช่วยกันแชร์ออกไปเยอะๆนะครับอย่าลืมเช็คเลขอย.ก่อนนะครับ